ออกมากินอาหารเต็มเลยค่ะทุกคนพูนนะ แย่งกัน เห็นบ่ค่ะ นกตัวน้อยมื้อนี้ พุ่นแล่นไปพุ่นละบินไปพุ่นละ ซูนเบิ่งไกลๆค่ะทุกคน ซูนบนหลังคาใกล้ๆสิ ควันไฟขึ้นแหม เนี่ยเห็นใกล้ๆไปเลยเพราะว่าอย่าเจิมซูมใกล้ๆ หลังคาเนาะทุกคน หลังคาเป็นหิมะค่ะ ลักทายพระเอกกันค่ะทุกคน พระเอกย่างออกกำลังกายนำยายเจิมมื้อนี้ค่ะ ยายเจิมสลอดเสลยลักทายพระเอก เดินออกกำลังกายถึงถนนใหญ่แล้วค่ะทุกคน หูย เมื่อยเด้อเด้นี่ เขามากวาดหิมะออกจากถนนแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะโรยไอ้ โรยกรวดนะคะ กรวดเอ่อคือหินก้อนน้อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าไม่โรยแล้ว มันจะวิ่งกัน บ่ได้มันสิมื่น หินก้อนน้อยๆแล้วก็ทรายไอ้กะเกลือน้ำค่ะ เขาก็จะใส่แบบนี้ พูดพระเอกย่างไปเอาจดหมายค่ะ ได้จดหมายอยู่เด่นพระเอก ให้เจิมทายอยู่นี่ล่ะ บ่ย่างไปดอกเด้อพระเอกเด้อมื้อนี้เจ้าย่างว่าโอ้เอาย่างลงไปบังหันทุกคนบ่ย่างมาฟังนี่ เออยายเจิมย่างลัดฟังนี่ค่ะแล้วบ่ย่างมานี่ อันนี้ทางลัดไปฟังนั่นค่ะ เขากวาดหิมะมากองไว้นี่ ทุกคนย่างกลับบ้าน พระเอกที่ย่างโผล่มาตรงนั้นเลยเจิมจะหลักท้ายอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเราย่างย่างโผล่มาหันละค่ะทุกคน <laughs> อย่าเจิม เฮ้ยพระเอกเอ้ยมาไอ้ไอ้ย่างออกกำลังกายอะมาเอาจดหมายนำบ่ได้ค่อยย่างออกกำลังกายนำกันหรอกค่ะทุกคนยายเจิมก็ย่างผู้เดียวนี่ล่ะอยู่ด้วยกันแต่ไอ้อิหยังก็เป็นโลกส่วนตัวของใครของมันนะคะแต่ก็อยู่นำกันได้คือเก่าแล้วค่ะทุกคนต้นไม้เนาะเงียบดีแท้ทุกคนมื้อนี้เอาพระเอกคือบ่ย่างมานี่เราบ่มานี่ทุกคนแม่นเราย่างเลาะป่าไปฟังพูนบ่แม่นแท้ๆพระเอกนี่เอกมาแล้วเฮ้ยนึกว่าแต่ย่างไปฟังพูนพระเอกเอ้ยว่าตีทุกคนต้นสนหิมะเกาะจะแม่นงามเนาะเจียงให้เจิมกันย่างไปขาย่างกลับบ้านพูนละย่างให้ท่านพระเอกก่อนค่ะถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนเมื่อยเลยค่ะย่างเร็วพระเอกเราว่าเลยคุณบอกทุกคนเราบอกว่าฉันชนะเธอสั้นว่าฉันมาถึงบ้านก่อนว่าสั้นเฮ้ยพระเอกฉันก็ยืนถ่ายวิดีโออยู่เนาะว่าหยอกก็เป็นกันทุกคนย่างอันออกกำลังกายไปเอาจดหมายนำแต่ก็บ่ได้เว้ากันดอก <laughs> ยายเจิมย่างว่าท่านเล่ากลับไม่ได้บ้านแล้วค่ะเฮ้ยย่างเร็วเมื่อยเลยค่ะทุกคนกวางมาหากินในผักยายเจิมหมดเลยค่ะกินหมดเหี่ยนหมดแล้วค่ะเพิ่นก็จะมาคุยที่นอนเพิ่นคุยหากินโอ้ยกินเหียนดีแต่กวางกวางมาคุยพร้อมกับทุกคนมาดูมาคุยเกี่ยหากินผักหาอาหารกินแล้วเนาะค่ะทุกคนหน้าหนาวเพิ่นก็จะหาอาหารกินยากนะคะเจอไปยาวร่างกายมากเมื่อยเลยได้มาไทยว่าน้องกวางเขามาคุยยากินผักแม่ผักก็กินหมดแล้วกรอบหมดแล้วค่ะนี่เพิ่นมากินโลดมาหากิน สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นยังไงทุกคนสบายดีบ่ยายเจิมก็สบายดีอยู่ค่ะมื้อนี้พาทุกคนไปย่างมื้อนี้อันในมีเซอร์ไพรส์พระเอกไปย่างนำค่ะทุกคน เอ้ยพระเอกว่าติย่างกับบ่ถ่ายยายเจิมยายเจิมแล้วแล่นนำเอ่อถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอะล่ะค่ะเห็นทางหลังก็เอาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นโรคส่วนตัวนะคะทุกคนเพิ่นป่วยเพิ่นก็บ่อยากไอ้อิหยังก็บ่อยากลงคลิปบ่อยากเฮ็ดคลิปอิหยังดอกนะคะยายเจิมอันมื้อนี้ลองอันเฮ็ดคลิปบ่แบบว่าบ่เปิดไฟอันนี้ไฟมันเหลืองๆนะคะ มันสิเป็นจั่งใดออกมาเบิ่งเด้อค่ะทุกคน นี่ก็ดอกไม้นี่ก็ใกล้สิบานแล้วเด้อค่ะ นี่นะ ก็เอาดอกไม้นี่มาวางข้างๆนำค่ะ บ่อืมพอประดับ บ่มีอิหยังเฮ็ดบ่มีอิหยังเว้าก็ถ่ายแต่หิมะให้ทุกคนเบิ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นสีอะไรนะคะ ดอกไม้นี่กำลังจะบานแล้วค่ะ อีกจักมื้อสิบานฮึอาทิตย์หน้าบ่แล้วก็บานทุกคนก็จะได้เบิ่งเป็นจั่งใดทุกคนบ้านเฮาอากาศเป็นจั่งใดแน่เขียนมาเว้าให้ยายเจิมฟังแหน่เด้อค่ะ อันไหนก็มี เอฟ ซี มาถามอยู่ว่าไอ้แบบว่าเพิ่นยายเจิมจะเฮ็ดแบบไอ้ถ้า เอฟ ซี อันในเพจนะคะ ถ้าอยากไอ้เบิ่งอีหยังชีวิตอีหยังของยายเจิมเข้าไปเบิ่งใน YouTube เด้อค่ะ YouTube ก็เอ่ออันนี้เหมือนเดิมแหละยายเจิมชนบท Life in Sweden นี่แหละค่ะ เพิ่นบอกว่านั่งกินข้าวนั่งเฮ็ดหยังคือบ่เห็นพระเอกจักเที่ยไอ้ในเพจนี่จะบ่เห็นพระเอกเด้อค่ะยายเจิมจะเอาตั้งแต่ของเจ้าของลงไป จะบ่ค่อยมีของพระเอกแต่ถ้าอยากเห็นพระเอกต้องไปเบิ่งใน YouTube เด้อค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากไปดู YouTube ด้วยนะ อันนี้ยายเจิมจะเอาลงไปทั้งเพจทั้ง YouTube สองอันเลยค่ะเฮ็ดคลิปอันนี้ไปเลย ก็ขอบคุณทุกคนล่ะที่มามาถามเพิ่นบ่ฮู้เนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เบิ่ง YouTube อืมยายเจิมก็บ่มีหยังเว้าหลายดอกมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยสิมานั่งกินค่อยนั่งเว้าเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอานั่งก็นั่งเอียงๆไปนั่งฟังนี่วะสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. ออกผิดประการใดขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่ายายเจิมอ่า พูดไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่า ผ่าตัดเนื้องอกในไขสันหลัง เอฟ ซี ใน Facebook จะใน ในเฟซก็คงจะไม่รู้แต่ เอฟ ซี ใน YouTube จะรู้นะคะ ผ่าตัดเนื้องอกในไขสันหลังสามปีกว่าแล้วนะคะ จบคลิปกับเบาก็เอาแล้วเจิมย่าวไป